ธรรมสวัสดีเชิญนั่ง แสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แสงพระธรรมนำสุขทุกสมัย แสงพระธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมนำจิตให้สงบเย็น ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ทุกวันอาทิตย์ กิจกรรมการเปิดวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระศาสนา อันเป็นการนำตนเข้าใกล้เข้าหาธรรมะ เพื่อที่เกิดประโยชน์ได้รับผล จากการมีศาสนา ที่ปรากฏมีขึ้นในโลก จึงอยู่การดำเนินชีวิต ทุกๆชีวิตก็มุ่งหมาย ความสุข แสวงหาสิ่งที่คิดว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเอง ในบรรดาการแสวงหาทั้งหลาย ก็สามารถที่จะจำแนกได้สองประการด้วยกัน ประการแรกท่านเรียกว่า อนริยปริเยสนา นั่นคือการแสวงหา อย่างไม่ประเสริฐ การแสวงหาที่ไม่ประเสริฐ ในที่นี้ก็คือการแสวงหาอามิส เรียกอีกชื่อว่าอามิสปริเยสนา การแสวงหาอามิส ก็คือการแสวงหา เหยื่อที่จะมาเป็นตัวทำชีวิตให้เกิดความอร็ดอร่อย พูดถึงเหยื่อ มันเราตกปลาเนี่ย การที่จะ ได้ปลามาก็หาเหยื่อมาเกี่ยวเบ็ด นั่นก็เป็นตัวล่อ ปลามันก็ได้กินเหยื่อ แต่ว่าก็เป็นความ อิ่มความสุขประเดียวประดาวที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดและอันตราย โดนเบ็ดเกี่ยวโดนจับได้ นั้นการแสวงหาอามิสผลสุดท้าย ก็จบลงตรงที่ความทุกข์ นั้นการแสวงหาอามิสเหยื่อล่อเช่น รูป แสวงหารูปแสวงหาเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะก็คือสัมผัส นี่เรียกว่าอามิตรปริเยสนา ท่านเรียกว่าแสวงหาไปแล้ว ก็ไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าหมอง จึงได้ชื่อว่าเป็นอนริยปริเยสนา แสวงหาแล้วก็หมกจมอยู่ในสิ่งนั้น แต่ว่าไม่ได้ห้ามแสวงหาแต่ท่านชี้ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำให้เกิด ความพ้นไปจากอำนาจของความแก่เจ็บตายไปได้ นั้นเพียงแค่เราประกอบสัมมาชีพนี่ก็ยังไม่พอนะแม้นขยันได้เงินได้ทองมา หากว่ามัวเมาหมกจมอยู่ ก็เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดอันตรายเพราะความดี เพราะของดีนะไม่ใช่ความดีเกิดอันตรายเพราะของดี เนี่ยที่เขาปล้นที่เขาอะไรกันก็มาจากของดีกันทั้งสิ้นนะเพราะความดีเนี่ยมันปล้นกันไม่ได้ นะ แม้จะ ขโมยซีนกันบ้างนิดหน่อยแต่นั่นก็เพื่อหน้าตาเพื่อรางวัลแต่ความดีแท้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ประการที่สองนี่ท่านเรียกว่าอริยเยปริเยสนา เป็นการแสวงหาอย่างประเสริฐก็คือการแสวงหาธรรมการแสวงหาความดี มีผลคือพ้นไปจากอำนาจของความแก่เจ็บตายความเศร้าหมอง มีความสงบเย็นใจเป็นรางวัลแห่งการแสวงหานั้นๆในคราวครั้งพุทธกาลก็มี หนุ่มน้อยคู่หนึ่งนะก็เป็นสหายเป็นเพื่อนรักกัน เพราะบ้านใกล้เรือนเคียงเกิดอัธยาศัยชอบใจกันและกันก็ เป็นเพื่อนกัน นั้นเรียกว่าสหายแปลว่าไปด้วยกันนะสหายกินนอนเที่ยวด้วยกันนี่ก็เรียกสหาย คราวหนึ่งก็ตามประสาหนุ่มๆละ ก็ที่ไหนเขามีการแสดงก็ไป แสวงหาทั้งรูป ไปเที่ยวชมดูมหรสพเสียงเพราะๆที่ไหนก็ไป คราวนั้นก็ไปชมมหรสพกันในกรุงราชคฤห์ เขามีจัดมหรสพแสดงคล้ายๆเป็นเทศกาลประจำเมือง วันนั้นก็แปลกนั่งดูนั่งชมกัน เมื่อก่อนนี่ก็ถึงบทหัวเราะก็หัวเราะบทตอนเศร้าก็เศร้าโศกไปตาม บทที่ดูตามละครที่แล แต่วันนั้นนั่งนิ่งเงียบกันทั้งคู่ แล้วไม่ได้ไปกันแค่สองคนนะแต่ละคนนี่ก็มีบริวาร นะ คนละ250นะรวมสองคนก็500คนโอ้โหนี่ยิ่งกว่าผู้มีอิทธิพลซะอีกนะไปไหนนี่คนแวดล้อม บริการดเยอะขนาดนั้นก็ไปด้วยกัน บริวารก็มองดูเอ๊ะวันนี้ทำไมลูกพี่เราเนี่ยนั่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบไม่หัวเราะไม่ร้องไห้เป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้แต่ก็คิดไม่กล้าถาม ต่างคนก็ต่างคิดกัน ในที่สุดสองคนนี้ก็เหมือนกันดูเพื่อนเอ๊ะเขาก็เงียบทำไมไม่หัวเราะไม่อะไรเลยต่างฝ่ายต่างก็คิดกัน ในที่สุดก็เลยถามกันขึ้นมา เอ๊ะ เพื่อนวันนี้รู้สึกแปลกๆกันไปนะ เราก็นายก็แปลกเหมือนกันวันนี้ทำไมละครไม่สนุกหรือมหรสพที่ดูเนี่ย ทำไมล่ะก็ไม่เห็นนายหัวเราะอะไรนั่งนิ่งคิดเหมือนคน มีอะไรสักอย่างหนึ่ง เจ้าก็เหมือนกันแหละ นายก็เหมือนกันนะ คนหนึ่งก็บอกว่า เอ๊ะก็วันนี้นี่มันเกิดความคิดเกิดความเห็นที่มันแปลกๆเรานี่เมื่อก่อนไปดูชมมหรสพวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรขึ้นมา เห็นว่า คนเหล่านี้ทั้งผู้ชมผู้แสดงไม่ถึง100 ปีดีก็ตายกันหมด แล้วจะมัวมาเพลิดเพลิน ร่าเริงบันเทิงอยู่ใยในขณะที่ความแก่ความเจ็บความตายก็มีขึ้นทุกวันทุกวัน ทำไมเราไม่หา ที่พึ่งให้กับตนเอง เนี่ยดูขนาดดูมหรสพนะเกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมาเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมา เนี่ยโยมที่โยมฝึกกันเนี่ย เป้าหมายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เรียกวิปัสสนา วิปัสสนานี่แปลว่าเห็นแจ้ง เห็นแจ้ง จิตเนี่ยยกขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ เมื่อก่อนดูละครหัวเราะเฮฮาบันเทิงดีวันนี้บอกอะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงไม่ถึง100 ปีก็ต้องตายเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่ใช่ตัว แล้วปรารภกันขึ้นมาว่านั้นเราจะมัวแต่แสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ใหญ่ ทำไมไม่แสวงหาที่พึ่งให้กับตนเอง นี่โยมวิปัสสนา นี่เขามาเดินมานั่งอย่างเราไหมไม่นะเกิดวิปัสสนาในการดูละครขึ้นมานั่นทำไปเล่นไป เนี่ยวิปัสสนาแท้นะมันไม่มีรูปแบบเพียงแต่ว่าปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเห็นความจริงของโลกขึ้นมา ในที่สุดก็เลย คุยกันเอางี้กันแล้วกัน นั้นเราไปแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐกันเถิดที่จะทำให้พ้นจากอำนาจความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าหมอง ทำอย่างไรล่ะบวชกันดีกว่านะ ในที่สุดก็เลยชวนกันบวช เป็นการหันเหเกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญ สองคนนี้ต่อมาก็ได้กลายเป็นพระมหาสาวกที่สำคัญเป็นมือซ้ายมือขวาของพระพุทธเจ้า รูปหนึ่ง ก็ได้ชื่อว่าเป็นแม่ทัพธรรม เป็นพระธรรมเสนาบดี พระสารีบุตร เมื่อก่อนก็ชื่ออุปติสสะมานพ อีกรูปหนึ่งก็เป็นพระมหาโมคคัลลานะหรือท่านโกลิตะ นี่โยมดูเหตุการณ์ออกบวชสิไปดูละครแล้ววันนี้รู้สึก ว่ามันไม่ควรแล้วไปแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐในที่สุดจากการที่แสวงหาสิ่งที่สุดท้ายแก่เจ็บตายเป็นทุกข์กลับมาแสวงหาสิ่งที่เป็นโมกขธรรม อุบายเป็นเครื่องพ้นไปจากอำนาจความแก่เจ็บตายอยากเป็นทุกข์ ในที่สุดก็เลยได้เกิดพระสาวกสำคัญ ได้มีส่วนในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา นั้นเรื่องที่เล่ามานี่ฮะก็เป็นมูลเหตุของการแสวงหา สิ่งที่ประเสริฐกว่า นึกถึงพระบาลีบทหนึ่งว่า ก็เป็นเรื่องของ หญิงคนใช้กลุ่มหนึ่ง ก็ มันก็ไม่ถึงกับเป็นคนใช้นะเขาก็อยู่บ้านเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าอินเดียเนี่ยผู้หญิงจะออกนอกบ้านไปทำธุระเนี่ยมันไม่ค่อยได้ ต่อไปนี่ต้องมีหัวหน้ามีคนรับรองมีคนค้ำประกันไป เพราะผู้หญิงนี่ก็ถือว่าเป็นต้องอยู่ในอำนาจผู้ชายอินเดียสมัยก่อนนั่นนะสมัยนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ถึงจะไม่หนักเท่าเมื่อก่อน ก็เลย อยากออกไปเที่ยวว่างั้นแหละ นั้นทำยังไงจะบอกตรงๆมันก็ไม่ได้สามีก็คงไม่อนุญาตผิดวัฒนธรรมสังคมสมัยนั้นอีกก็เลยหาอุบายโอ้เห็นว่าในเมืองนี้นี่ นางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นผู้ที่คนทั้งหลายให้ความเคารพพูดอะไรใครฟังทั้งหมด นั้นอย่ากันนั้นเลยเราอาศัยนางวิสาขากันดีกว่าจะได้ออกไปเที่ยว ก็เลยวางแผนกัน นะเขาไปบอกนางวิสาขาว่าเนี่ยแม่หญิง เพราะวิสาขานี่เป็นคนที่คนในเมืองที่แต่งงานเนี่ยต้องให้วิสาขาเป็นผู้ใหญ่ นางวิสาขาไม่ไปงานไหนนี่แสดงว่าโอ้งานนั้นนี่เสียเกียรติมากนะ ก็เลยเพราะนางวิสาขามีลูกเยอะก็ยังดูก็บอกมีลูก อะไรล่ะ ก็ยังดูเหมือนคนคลอดคราวเดียวว่างั้นโอ้เป็นคนสาวพันปีประมาณนี้นะแต่ดูปัจจุบัน ก็เลยแต่ว่าไปโกหกบอกเนี่ยอยากจะไปฟังธรรมที่วัดมาก แต่ว่าถ้าไปกันเองเนี่ย กลัวสามีไม่อนุญาต นั้นอยากจะไปฟังธรรมกันในรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ตั้ง 400-500 คนอยากให้แม่หญิงนี่ช่วยนำพาไปหน่อยคนก็จะเห็นอย่างนั้นนะเขาจะไม่ว่าเขาจะอนุญาตนี่ นางวิสาขานี่ก็ดีใจนะโอ้ยคนจะไปฟังธรรม ก็เป็นแม่งานขวนขวายคนทั้งหลายเขาก็ไปเถอะถ้ามีนางวิสาขาไปด้วยเชื่อใจ ก็สำเร็จแผนนะแผนสำเร็จแต่ที่ไหนได้มาวัดก็จริงนะโอ้ก็ชมนกชมไม้ ไม่ชมเปล่าโยมหนึ่งแอบพกสุรามาด้วยกึ่มมาด้วยโอ้นี่แสดงเมรีขี้เมาเหมือนกันนะ ก็เลย แอบกินไปบ้างอะไรต่างๆบ้างนะก็กว่าจะไปถึงวัดเนี่ยก็ หน้าดำหน้าแดงกำกันพอดีไปถึงฟังธรรมไม่รู้เรื่องเลย แล้วดีไม่ดีก็แสดงกริยาที่ไม่สุภาพออกมา นางวิสาขาก็โอตายแล้วหญิงเหล่านี้ทำเราเสียหายแล้วดูมาแสดงอาการอย่างนี้ในวัดอีกก็ละอายมากบอกโอ้ยว่าตัวเองเป็นคนพามาคิดว่าเขาจะตั้งใจมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันเปล่า นะ สุดท้ายพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็เลย ตรัสพระคาถาหนึ่งเท่านั้นแหละที่บอกที่เมาไม้กันอยู่กลับได้สติเหมือนน้ำเย็นราดเลยนะรู้สึกตัวท่านอุปมาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า โกนุหาโสกิมานันโท มัวร่าเริงบันเทิงใจอยู่ใย นิจจังปัจฉริเตสติในเมื่อโลกนี้ลุกเป็นไฟเผาไหม้อยู่ อันธการเรนะโอนัตถาอันธการเรนะ เมื่อโลกถูกความมืดห่อหุ้มไว้ ทีปังนะคเวสถะใยไม่แสวงหาประทีปคือแสงสว่างเป็นที่พึ่งให้กับชีวิตเล่าเนี่ยตรัสแค่นี้จบพวกกันได้สติเนี่ยอาจจะเป็นพุทธานุภาพก็ได้ เกิดความละอายใจกันนะโอ้ นะ ที่เล่ามาเนี่ยก็คือหมายความว่า จากการแสวงหาที่ มีผลอยู่ที่ความแก่เจ็บตาย ก็มีการแสวงหาขั้นที่สูงกว่า มันก็เป็นพัฒนาการนะฮะแรกๆมันก็ต้องหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัว ความต้องการขั้นพื้นฐานได้และเรื่องทางกายกินอิ่มนอนอุ่น พ้นละ หลังจากนั้นจากหาวัตถุต่อมามันต้องหาสิ่งที่สูงขึ้นใช่ไหมเริ่มเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม วัตถุไม่ต้องการนะต้องการเกียรติมีคนมีเกียรติได้รับการยกย่องหรือได้อำนาจเนี่ยมันรู้สึก สบายใจ มันก็อาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้นะเมื่อคนที่ได้มาแล้วอาจจะถึงจุดอิ่มตัวเอาขึ้นไปอีกต้องการหาสิ่งที่เป็นความดีหลักศรัทธาหลักศีลหลักธรรม นั่นจะไล่ขึ้นไปอย่างนั้นการยอมรับจากสังคม สุดท้าย การรู้จักตนเองนะการรู้จักตนเองหรือสัจการแห่งตนก็แล้วแต่ มันก็อาจจะเป็นขั้นตอนแต่ดูเถอะไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามัวแต่แสวงหาอย่างไม่ประเสริฐกันอยู่ก็จบลงที่ แก่เจ็บตายอย่างเป็นทุกข์ หรืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งค่อนข้าง เป็นตัวอย่างคลาสสิกนะ ก็เป็นเรื่องของหนุ่มเจ้าสำราญ ก็เรียกว่าภัททวัคคี30 คนโอ้เป็นหนุ่มนักเที่ยว หนุ่มไฮโซด้วยชั้นสูงร่ำรวยว่างๆก็หาได้จัดปาร์ตี้เนี่ยไปตรงไหนดีเนี่ย อ้าวคราวนั้นก็จัดปาร์ตี้ก็ในสวนในไร่ฝ้ายก็บอกใกล้ๆไร่ฝ้าย ปรากฏว่า อย่าเมาอย่างเดียวเลยต้องพาหญิงไปด้วย พาสาวไปด้วย ปรากฏว่าหนึ่งคนเนี่ยยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนของตนเองนะยังเป็นพ่อพวงมาลัยรอยชายไปเรื่อยนี่ถ้าเราไม่มีไปเนี่ยอายเพื่อนเขา ทำไงดีล่ะ ก็ยากอะไรก็ไปจ้างเขาสินี่มันสาวเอสคอร์ตอะไรต่างๆเพื่อนเที่ยวก็มีมานานแล้วยังไม่ต้องตกใจนะ ก็เลยไปจ้างมาคนหนึ่งนะ คนนี้ก็มาก็เห็นโอ้โหแต่ละคนเนี่ย มีทองมีเงินมีทองเยอะดื่มกินอย่างนี้ก็เลยเกิดความโลภขึ้นมาเดี๋ยวให้มันมอมเมาให้หมดแล้วจะ อะไรก็เรียกอะไรนะปลดทรัพย์หรือลอกคราบเสียเลยนี่ก็เลยพยายาม ชวนดื่มกันเต็มที่นะตัวเองก็ไม่ไปกินทำเหมือนกินบ้างเททิ้งซะบ้างนะคนอื่นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรดื่มกินสนุกสนานเมาไม้หลับกันทั้งหมดเลย เหลือคนนี้อยู่ ไม่หลับอันนี้เขาเก็บเรียบวุฒเลยนะ เงินทองปลดหมดหนีไปเลย ปล่อยทิ้งหลับอยู่อย่างนั้นแหละ อ้าวในที่สุดฟื้นขึ้นมาอ้าวเฮ้ยทำไมเย็นๆวาบวาบอ้าวเงินทองสมบัติไปไหนหมดแล้วหายเกลี้ยง นะมองซ้ายมองขวานับกันดูเอาหายไปคนหนึ่ง เอ้าแล้วผู้หญิงของ ท่านไปไหน แน่นอนก็ต้องคนนี้นอนเป็นโจรโอ้เราจริงก็ไม่ใช่ของเราเราไปจ้างมายิ่งหนักก็ไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นแน่นอน หากันเถอะเนี่ยก็ไล่กันออกตามหาเนี่ย ดูดี36 59คนเนี่ยออกตามหาคนคนเดียว นะ ก็ไม่เจอได้ตามหาดันไปเจอพระแทน พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ก็เลยด้วยความดีใจครับไปถามท่านสมณะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้ไหม ทำไมล่ะโอ้ยหมดแล้วขโมยไปหมดแล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกเธอเนี่ยจะแสวงหาตัวเองหรือแสวงหาผู้หญิงดีกว่าล่ะ เจอคำเดียวอยู่เหมือนกันนะจะแสวงหาตัวเองหาตัวเองหรือหาผู้หญิงดีกว่า คนเหล่านี้เขาก็เป็นคนมีความรู้ก็เข้าใจหาตัวเองดีกว่าพระเจ้าค่ะหาตัวเองก็หยุดไม่ต้องหาผู้หญิงแล้วนะอันฟังธรรมอ้าวได้บวชอีกนะกลายเป็นภัททวัคคีย์30รูปนี้ก็บวชอีกสุดท้ายก็เป็นพระอรหันต์ นี่รู้จักหาตนเองเราหายากนะหาตัวเองเนี่ย ยอมดูเถอะสิ่งที่รู้จักยากที่สุดก็คือ ตัวเราเนี่ย นี่ขนาดสติยังไม่มึนไม่เมายังรู้จักตัวเองยากเลยนั่นดูสิพอโกรธขึ้นมาจำตัวเองได้ไหม อ้าวทะเลาะกับแฟนรู้ไหมกูเป็นใครอ้าวเดินปรีเข้าไปนะ นี่แต่ไม่รู้จักแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มลืมตัวนี่นะอ้าวเมาขึ้นมามึงรู้ไหมกูเป็นใคร แต่หมดสักขวดมึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร ลืมพ่ออีกนะเนี่ย ลืมตัวยังไม่พอลืมพ่ออีกเนี่ยรู้จักตนเองเนี่ยฮะรู้จักยาก นั้นสุดท้ายต่อไปอาชีพที่น่าจะ ได้ดีก้าวหน้าก็คือจิตแพทย์นะ <laughs> คนต้องปรึกษาจิตแพทย์กันเยอะเนี่ยโยมมาฝึกกันไว้เนี่ยอย่างน้อยอาจจะช่วยจิตแพทย์ได้เงินทองจากโยมน้อยลงก็ได้นะเนี่ยได้รู้จักตนเองบ้าง นะ เพราะอะไรเพราะเรามัวแต่แสวงหาข้างนอก ข้างในก็ไม่ได้ค่อยได้ดูได้แล เมื่อวานเนี่ยพูดไว้นิดหนึ่งว่าที่การมาบวชเนี่ยเป้าหมายก็คือมาแสวงหาว่า อะไรเป็นกุศล นี่ทุกคนก็เป็นนักแสวงหา แสวงหาอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีความงาม เมื่อ อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างมาอยู่กัน2 คืน 3 วัน อยู่ต่ำทำสูงนี่มีพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลต้นแบบนี่พบลองดูสิเป็นยังไงเช่นการใช้สอยปัจจัยสี่ การทานอาหารโอ้สองมื้อก็อยู่แล้วนี่นั้นพบความดีแล้วก็เอาไปใช้นี่ดูพระหุ่นดีจะตายเห็นไหมสลิมมิ่งนะดูเลยโอ้ยหุ่นผอมบางร่างน้อยนะ นั่นโยมถ้าคนไหนรู้สึกอยากจะลดน้ำหนักถือศีลแปดไปเลยเอาวิการแล้ว ไดเอท ได้อดไดเอทไปในตัวนะนั่นดูสิเนี่ยบุญก็ได้หุ่นก็ดี การ อะไรนะการใช้เสื้อผ้าอย่างเนี้ย มากมายแล้วพบอะไรดีงามก็เอาไปใช้ในผู้แสวงหาหาความดีพบแล้วก็นำไปใช้ จึงจะเกิดประโยชน์ ทีนี้ การที่จะ ได้ จิตสำนึกหรือการที่ได้เกิดทิฏฐิสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ขึ้นมาว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นความดีงาม อะไรเป็นสิ่งที่ควรแสวงหา อย่างท่าน โกริตะอุปติสสะนั่นก็เขาก็เป็นอะไรนะเป็นผู้มีปัญญามากยิ่งท่านอุปติสสะเนี่ย ก็อาจจะยอดคนไปอีกนะอาจจะยกไว้ คนอย่างนี้ก็มี อีกประการหนึ่งสำหรับคนทั่วๆไปก็คือการ ได้อาศัย การเจริญหรือการทำปัญญาให้งอกงาม ให้ไพบูลย์ เรียกว่า อาศัยปัญญาวุฒิธรรม เป็นเครื่องมือที่สำคัญ ในการช่วยให้เราได้แสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ เหมือนแต่เกียที่อ่านนะที่ฟังการอ่านพระไตรปิฎก เพราะเหตุอะไรหนอทำให้ปัญญาเป็นเครื่องเจริญนะโยมฟังแล้วอาจจะงงๆตามภาษานะคือเรื่องปกติ ก็เรียกปัญญาวุฒิธรรม เห็นไหมสมัยก่อนเวลาเขาไหว้ครูปัญญาวุฒิกะเรเตเตทินโนวาเทนะมามิหังข้าพเจ้าขอนอบน้อมปัญญาวุฒิกร ผู้ ทำปัญญาผู้สร้างปัญญาให้ ทินโนวาเททินโนวาทก็คือผู้ให้โอวาทอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้ปัญญาก้าวหน้าหรือว่าให้เราได้เกิด การแสวงหาที่ดีก็ต้องได้หลักที่ดี หลักอันนี้แหละท่านเรียกปัญญาวุฒิธรรม นี่เหมาะมากเลยพระสูตรนี้อยู่เราวัดนี้ชื่อว่าวัด ปัญญานันทารามนั้นการพัฒนาปัญญาเนี่ยลองจำไม่ได้ปัญญาทำอย่างไรให้เกิดมีปัญญาขึ้นมา ประการแรกสุดเลยท่านบอกว่าการได้หมั่นเข้าหาเข้าใกล้ เสพคบกับท่านผู้เป็นสัตบุรุษ นี่สัปปุริสูปัสสยะ เข้าหาสัตบุรุษ คำนี้ต้องอ่านว่าสัตบุรุษ แปลว่าผู้สงบจากบาปหรือแปลว่าคนดีก็ได้ แต่คือผู้อุดมด้วยสัพปริสธรรม7ประการ นี่ถ้าไปอ่านว่าสัตตบุรุษก็จะแปลว่าบุรุษ7คน <laughs> นั้นอ่านว่าสัตบุรุษผู้สงบ นั้นเวลาท่านแปลท่านจะแปลง่ายๆเข้าหาคนดีว่าอยู่ใกล้คนดี เพราะอะไรเพราะอยู่ใกล้คนดีนี่มันได้รับพลังจากคนดีได้รับพลังความดี ทำให้เราเนี่ยดีงามไปด้วย ยกเว้นประเภททัพพีไม่รู้จักรสแกงนั่นก็เกินโปรดไปนะ <laughs> อยู่ใกล้คนดี โยมประนมมือทีนี้เอาลูกเณรด้วยเนี่ยทุกรูปทุกท่านทุกนามนะประนมมือว่าตามยังเวเสวติตาทิโส
ยังเวเสทติ
คบคนเช่นไร
คบคนเช่นไร
เป็นคนเช่นนั้น
เป็นคนเช่นนั้น
ยังเวเสวติตาทิโส
ยังเวเสวติตาทิโส
คบคนเช่นไร
คบคนเช่นไร
เป็นคนเช่นนั้น
เป็นคนเช่นนั้น
อีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวจะพิสูจน์กันระหว่างโยมกับเณรใครจะความจำดีกว่ากัน ยังเวเสวติตาทิโส
ยังเวเสวติตาทิโส
คบคนเช่นไร
คบคนเช่นไร
เป็นคนเช่นนั้น
เป็นคนเช่นนั้น
เอาโยมก่อนก็แล้วกันต่อให้เณรก็โยมก่อนอ้าว1 2 3
ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น
เอาแล้วโยมจำได้แล้วลำบากแล้วเณรทีนี้อ้าวลูกเณร1 2 3นะอาสาธุ เนี่ยท่านบอกคบคนอย่างไรก็เป็นคนอย่างนั้นพ่อแม่อย่างไรลูกก็อย่างนั้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นที่จะแปร